ศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจให้บริการด้านใดบ้าง และที่สำคัญเลยเป็นสินเชื่อที่ไม่เช็คประวัติเครดิตบูโร สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story วันนี้นะคะเราอยากจะพูดถึงซีรีส์ของประเภทสินเชื่อที่ไม่มีการเช็คประวัติเครดิตบูโรค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังกันว่าบริษัทศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจเนี่ยเขาให้บริการด้านใดบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจให้บริการครบจบทุกเรื่องเงิน ซึ่งเขาเองให้บริการในการจัดหาสินเชื่อนะคะ เป็นการจำนำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ทะเบียนรถยนต์ ทะเบียนรถบรรทุก สินเชื่อทะเบียนรถเพื่อการเกษตร และสินเชื่อบ้านและที่ดินนั่นเอง ซึ่งยังรวมไปถึงการให้บริการด้านประกันรถยนต์นะคะ ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล รวมไปถึงพรบด้วย ทั้งนี้นะคะยังมีบริการรับฝากเงินชำระบิล และยืนยันตัวตนเพื่อเปิดบัญชีธนาคารอีกต่างหาก ซึ่งเวลาในการเปิดให้บริการก็คือเขาจะเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ และบางสาขานะคะก็อาจจะให้บริการถึง สิบเก้านาฬิกาเลย เราก็สามารถที่จะไป search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อค้นหาสาขาที่ใกล้เคียงที่เราสะดวกในการเข้าไปใช้บริการนั่นเองนะคะ ส่วนวันเสาร์ค่ะก็จะเป็นช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อกับศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจนะคะ ก็มีครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น call center นะคะ สามารถโทรได้ที่เบอร์ หนึ่งหกห้าสอง ค่ะ ติดต่อด้วยตนเองก็ได้นะคะ ที่สาขาได้เลยศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ รวมไปถึงเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สวัสดิ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ Facebook ค่ะศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจ รวมถึง ไลน์ แอดช่องทางสุดท้ายนะคะ ก็ ไลน์ แอดศรีสวัสดิ์นั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปติดต่อสอบถามเกี่ยวกับสินเชื่อที่เราคิดว่าเราอยากจะเข้าไปใช้บริการนะคะ ก็สามารถติดต่อตามช่องทางดังกล่าวได้เลย แต่ว่าเพื่อความสะดวกเนี่ยก็แนะนำว่า call center เนี่ยอาจจะเป็นช่องทางที่ง่ายที่สุดนะคะ เพราะว่าเราได้คุยกันโดยที่เราอาจจะยังไม่ต้องไปที่สาขาก็ได้ ซึ่งจะได้เตรียมตัวกันได้ถูกต้องก่อนเนาะว่า เอ๊ะ เราจะต้องใช้อะไรยังไงบ้าง แล้วสินเชื่อที่เราต้องการเนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้ไหมกับวงเงินที่เราต้องการนะคะ ก็อาจจะต้องติดต่อไปที่ call center ก่อนก็ได้ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เรียกว่ามาฝากไว้เป็นช่วงสั้นๆสำหรับ BY Story ในวันนี้นั่นเอง มาทำความรู้จักกับศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจกันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ